สวัสดีครับ อยู่กับช่องยูทูบก้องเกตหกล้อดั้มซิ่งเมืองศรี ดูคูโบต้าครับนี่ ลงสองคันครับวันนี้ ดูครับนี่ นา 1 ไร่ครับ รถจะลงสองคันครับนี่ นี่ทำนาปรังรอแล้วครับ สูบน้ำเข้าตีดิน កណោះណាកាត់ចូលមកនេះ ខាងថ្នល់ចេះនេះ ដែកស៊ូក៏ទុកទៅ ครับนี่ เดี๋ยวพาเดินดูครับ รถมันก่อน แต่น้ำเยอะอยู่ครับนี่ ยังไม่ลงครับนี่ ให้เก็บข้างก่อนครับนี่ ว่าจะวิ่งอีกแค่ห้ารอบหกรอบเสร็จ ข้างยังอยู่ครับนี่ ลุยเดียวสองคันครับ ลงสอง บิดคันนาไม่ได้แบบรถใหญ่ครับนี่ ต้องเดินถอย เดินหน้าเดินถอยครับนี่ รถใหญ่นี่บิดซ้ายบิดขวาแตกหมดครับ แต่รถเล็กนี่บิดไม่ได้ครับ 70 ครับ พวกเดิมๆ ครับ บิดคันนาไม่ได้ครับนี่ ดูครับนี่ មកខ្មៅមកកណារដី ครับ ครับนี่ แมคโครครับ เดิมๆ ครับคันนี้ นะ หลบมาแล้วครับคันนั้น เกือบครับ ไม่เกือบติดคอครับนี้ ครับ รถเล็กครับ ต้องใจเย็นครับ เก็บครับ รถใหญ่เขาล้างเก็บครับ มีแต่รถเล็กเลยครับ เก็บครับทุกวันนี้ ครับผม มาสอง 70 ครับ คันนี้ 70 มาสอง ทีมงานพลจันทึกครับวันนี้ 1 ไร่ครับ ลงสองคันครับ พลจันทึกครับทีมงาน ดูนาปรังครับ หว่านนาปรังก็หว่านครับ โอ้โหบิดแบบเหยียบข้าวครับนี่ นะครับนี่อีกประมาณ ไปกลับ2เที่ยวกันมั้งครับนี่ รถเข็นข้าวรับเราครับนั่นคณะจอดรอเข็นข้าว ผมเดินครับ เจ้าของรถครับในเสื้อฟ้าครับ อายุน้อยอยู่ครับใน21 ปีครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย แสดงในของแท้นะครับเนี่ย ดูครับเนี่ย ลงไฟคู่ครับนี่น่าจะ ไปกลับอีกก็เสร็จครับนี่ มีรถ2คันก็ดีมีเลยครับ ลงไหนก็เสร็จเร็วครับ ตีให้ระหว่างประมาณ10 นาทีครับ2คันนี้ ขนาดมีน้ำครับนี่แต่น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ข้าวไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับนี่ น่าจะได้ประมาณ10 กระสอบครับนา1 ไร่ครับ
ไอ้ที่เกี่ยวไม่ดีเว้ย
นถ้าดับกล้องเอา
ดอกเด้
อ๋อนี่ประมุยเด้อ
น้ำ
มึงเล็กเลิกหอยไหม
อะไรมาได้ชื่ออะไรที่ตู้จะได้
เฮ้เธอตีโยเลยนะลงทุนเลย
เอ้ได้เวลาเนาะนายไม่ได้เราจะดู
ไอ้กระสอบคลังเนาะ
เวลาเลย พยายามเกี่ยวไปห้องมิด
ดูครับนี่ คันนี้เดิมๆครับตู้เดิมหมดครับไม่มีแต่งครับ ถ้ารถแต่งปากแต่งคอไว้น่าจะจวดกว่านี้ครับ แต่รถเดิมๆครับเจ้านี้ เจ้าของรถเนี่ยอายุ27ครับ โอ้ย21ครับขออภัย21ครับ แต่ถือว่าสุดยอดครับ ครับนี่ ผมว่ามาแล้วอีกคนละรอบครับในเสร็จพอดีครับนี่ โอ้เนิกท่อมเลยเนิก เนิก เคยนู้โจกรอมสมาวหน่อยนะ ลุยสองครับนี่ลงสอง รถเกี่ยวนี่เห็นสามนายครับในคันนี้ บีบแตรใส่เลยครับเมื่อกี้เห็นสาวๆครับ ครับนี่ไปกลับคนละเที่ยวอีกเสร็จพอดีครับนี่ ครับ เลยเก็บข้างครับนี่ข้างนี้กิ่งไม้ครับมันติดทางดำครับ เก็บยากนะครับ ติดไม้ครับนี่ ไปอีกคนละรอบก็หมดพอดีครับ นาไรหนึ่งครับลงจัดแพ็คคู่ครับรีบเสร็จครับบอกเจ้าของรถบอกว่ารีบเสร็จ เดิมๆครับนี่คอเดิมครับ ปากเดิมคอเดิม ไปครับไปครับวิ่งครับ รอกระสอบนี่ข้อเสียข้อต้องใช้คนเยอะครับ น่าใช้กระสอบครับ น่าจะเอาไป เก็บไว้ก่อนครับนี่ พี่จิวต้นโพครับนี่แถวบ้านผมไหมครับนี่ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าของรถแล้วครับมาช่วยกันครับ ขึ้นไปแล้วครับคันหนึ่งครับนะ ไปปั่นล้างตู้แล้วครับน่าจะเจ้าสุดท้ายแล้วครับปีนี้ครับของ เจ้าของรถนี่ครับนี่ ล้างตู้ครับ มาทาดาวดับเอาโอเมา มาทาดาวดับเอา เอ้ยมันโยดับแล้ว ปีตนับกะโลปีหรอ คูโบต้านี่ถ้าอัดฟางอัดได้สวยครับนี่ ฟางอยู่ร่องกลางครับนี่จะไม่ยิ่งออกเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นี่จะฟางจะกระจายครับ แต่แถวนี้นะครับนี่ถ้าการทำนาปรังครับนี่เขา ดูดินครับนี่จะไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่ครับนี่ จะหว่านเอานะครับไม่ได้ใช้รถปลูกครับดูดินครับ ตรงไหนลึกๆครับนี่ ปีนี้ น้ำเยอะครับ แก้มลิงอยู่แถวนี้ครับเลยจัดนาปรังกันครับนี่ สดๆเลยครับนี่นาปรังครับกลางปีเสร็จนะครับนี่ คูโบต้ามาตีนะครับนี่ ดูครับนี่ เดี๋ยวพามาดูรถเกี่ยวต่อครับนี่เก็บงานครับนี่ รอบสุดท้ายแล้วครับนี่ มาก็เสร็จพอดีครับนี่ ว่าปิดฤดูกาลแล้วครับรถเกี่ยวปีนี้ เสร็จทุกเจ้าแล้วครับ เก็บไม่หมดครับต้องถอยไปเอาครับนี่ ผมว่าจะเดินไปก็เสร็จแล้วครับนี่ไม่รู้จะเดินไปทำอะไรครับ เก็บมาแล้วครับนี่ ดูครับนี่ คูโบต้าในเรื่องดังในไม่ต้องพูดถึงครับกรรไกรนี่ สุดยอดครับดังมากครับกรรไกรคูโบต้า ครับรถเข็นข้าวแล้วครับนี่ได้10 กว่ากระสอบครับไม่รู้เราจะเข็นไปกี่เที่ยวครับดูครับ รถเข็นข้าวเราครับ เอาอีกขาวเรามาลากช่วยลุงครับนี่ ครับ เอาจบคลิปไปเพียงนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ